รวมเรื่องเล่าคนเหนือกรรมชุดที่หนึ่งร้อยสิบห้า ความหวังดีของตาเมา ภาพของชายร่างผอมแบบบอบบางวัยประมาณเฉียดหกสิบดูท่าทางซกมกสกปรก ไว้หนวดเครารุงรังเพราะนานทีถึงจะได้มีการอา อาบน้ำชำระล้างร่างกายสักหนด้วยวันๆแกก็เอาแต่จมปลักเมาแปะอยู่กับการดื่มเหล้าและก็มักใช้ทางเท้าเป็นที่นอนในสภาพทุเรศทุรังไม่ผิดอะไรกับหมาข้างถนน ดูเห็นจนชินตาเจียนใจทุกผู้ทุกคนในหมู่บ้านแห่งนี้ ว่ากันว่าในสมัยก่อนตาเมาแกยังไม่ได้มีสภาพทุเรศทุรังเช่นนี้แต่พอถูกเลิกจ้างงานแกก็เปลี่ยนเป็นคนละคนจากคนสะอาดสะอ้านแต่งตัวเนียบเป็นคนดีขยันขันแข็งชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอมาก็กลับกลายมาเป็นคนซกมกขี้เกียจสันหลังยาววันๆไม่ทำอะไรเอาแต่เมาหยำเปเมาหัวราน้ำแต่ก็นับเป็นบุญของตาเมาที่เมียและลูกๆไม่เคยรังเกียจแกกลับให้เงินกินเหล้าอย่างสบายใจเฉิบ พี่เมาเขาเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วนึกเสียว่านี่เป็นการให้เขาได้พักผ่อน พ่อทำงานดีมาตลอดหนักเอาเบาสู้เพียงแต่ประจบสอพอไม่เป็นก็เลยถูกเลิกจ้างงานผมรู้ว่าพ่อคงเสียใจที่ทำดีแล้วไม่ได้ผลดีถึงพ่อจะเป็นคนขี้เมาหรือว่าเป็นไอ้ขี้เมาแต่ยังไงพ่อก็ยังเป็นพ่อของผมกับน้องๆนี่คือเสียงลูกและเมียของ อาตาเมามักพูดแบบนี้กับเพื่อนบ้านให้ฟังซึ่งบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วย ที่เมียและลูกปล่อยให้ตาเมาต้องมาเป็นแบบนี้เพราะมันเป็นการไม่ควรจนบางคนสงสัยว่าเมียและลูกของตาเมานั้นรักตาเมาจริงหรือเปล่าแต่ถึงตาเมาแกจะขี้เมาอย่างไงแต่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งซึ่งไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือความหวังดีที่มีต่อผู้คนรอบข้างไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานอย่างหมาแมว และแล้ววันหนึ่งเรื่องราวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อไอ้สอนเด็กแถวบ้านตาเมาดันไปมีเรื่องกับวัยรุ่นอันธพาลซึ่งนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านค้าโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะเดินไปสะดุดเท้าไอ้เจ้าตัวหัวโจกขาโจเข้าด้วยความรีบร้อนละคนเป็นการเป็นห่วงพี่สาวที่ถูกมีดหั่นเนื้อแฉลบบาดทีเดียวสามนิ้วจนเลือดไหลโกรก อุ๊ย ขอโทษครับพี่ คำกล่าวขอโทษแล้วก็ยกมือไหว้จากนั้นก็รีบตะโกนบอกเจ้าของร้าน โกเฮงมีสำลียาแดงผ้าพันแผลไหมเร็วขอด่วนเลย เฮ้ย ไอ้ลูกน้องชายไม่ต้องรีบเลยเอ็งขอโทษข้าแล้วแล้วข้าหายเจ็บหรือที่เอ็งมาเดินสะดุดตาปาข้าเนี่ย ผมขอโทษอีกครั้งครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้พี่เจ็บถ้าพี่ข้องใจอะไรเดี๋ยวผมกลับมาคุยกับพี่ใหม่ก็ได้แต่ตอนนี้ผมขอเอายากับผ้าพันแผลไปให้พี่สาวผมก่อน สอนยกมือไหว้ปลกปลกกล่าวคำขอโทษแกมขอร้องแต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะไม่ยินยอม พี่เองนะมันไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกแต่ข้านี่สำคัญกว่าขืนปล่อยให้เองไปแล้วเองจะโง่กลับมาหาข้าอย่างนั้นหรือข้าไม่เชื่อเองต้องอยู่เคลียร์กับข้าก่อน หัวโจกขาโจเอ่ยขึ้นอย่างเอาเรื่อง แล้วพี่จะให้ผมทำยังไงล่ะครับ เองต้องก้มลงกราบตรงตาปาข้านี่ขอโทษที่ทำให้มันเจ็บ สอนรีบก้มลงกราบเท้าอย่างว่าง่าย ผมไปแล้วได้ผมไปได้ได้ยังครับพี่ ไปได้แต่เองต้องคลานอย่างหมาแล้วก็รอดใต้หว่างขาข้าไป มันไม่มากไปหรอกไอ้น้องตกลงเองจะคลานหรือไม่คลาน ไม่ เพราะผมกราบตีนพี่แล้วไงแค่นี้มันก็เกินพอแล้ว สอนปฏิเสธเสียงดังเข้มซึ่งในขณะนั้นตาเมาที่ตั้งใจจะมาหาเล่ากงเจอเข้าพอดี เฮ้ย ไอ้ลูกหมานี่มันยโสโอหังนัก มันไม่รู้จักข้าแล้วพี่เบิ้มขาใหญ่ซะแล้วเว้ยเฮ้ย เสียงดังอัก กำปั้นอันหนักหน่วงลอยเข้าที่ท้องของสอนดังอักใหญ่จนสอนตัวงอเป็นกุ้ง เฮ้ยพวกเราลุมสกรรมมันสั่งสอนให้มันรู้เสียมั่งว่าใครเป็นใครคราวหน้าคราวหลังจะได้ไม่ต้องมาหือกับข้าอีก เบิ้มขาใหญ่สั่งเพียงเท่านั้นเข่าหมัดศอกรวมทั้งสหบาทากระดมเข้าใส่ร่างของสอนเป็นชุด เสียงตุ๊บตับดังพลักดังอักดังโอ้ยเสียงบึกเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับ ตาเมาเห็นท่าไม่ดีจึงเข้าไปห้ามปราม หยุดเถอะครับ หยุดเถอะพอเถอะ ได้โปรดผมละผมขอละขอทีขอทีเถอะครับ หากดูเหมือนว่ามันจะไร้ผลเพราะยิ่งห้ามมันก็เหมือนยิ่งยุให้คนหวังดีอย่างตาเมาต้องพลอยโดนหางเลขไปด้วย เฮ้ยไอ้หมอนี่มันบอกว่ามันขอทีงั้นจัดให้มันไปหน่อยเว้ยพักพวก ท่อนเหล็กถูกฉวยคว้ามาจากที่ใดมิทราบได้ รุมซัดกระหน่ำตีลงไปอย่างแรงตรงบริเวณศีรษะของตาเมาคนที่เข้ามาช่วยห้ามปรามมาบัดนี้กลับกลายเป็นผู้ถูกทำร้ายอย่างหนัก โดยที่ไม่มีเพื่อนบ้านคนใดกล้ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยเกรงว่าตนเองอาจจะมีสภาพเช่นเดียวกับตาเมา ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจมา โกเฮงเจ้าของร้านตะโกนลั่นส่วนพวกขาโจพอเห็นตำรวจมามันก็พากันสลายตัววิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงก็คงมีใครสักคนแอบโทรศัพท์ไปบอกตำรวจนั่นแหละ สอนถูกรุมยำสหบาทาบาดเจ็บสาหัสอาการปางตายส่วนตาเมานั้นตายคาที่ตาเมาแกนอนจมกองเลือดกะโหลกยุบสมองไหลไปอยู่ตรงนั้น พี่เมา พ่อ ทั้งเมียและลูกของตาเมาต่างอุทานลั่นด้วยความตกใจต่างพากันผวาเข้ากอดร่างอันไร้วิญญาณและก็ร่ำไห้ฟูมฟายแทบไม่เป็นผู้เป็นคน โอ้ยพี่เมาฉันบอกพี่กี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปช่วยเหลือใครอย่าไปหวังดีกับใครเพราะดวงของพี่มันทำดีไม่ขึ้นพี่จะกินเหล้าเมาหยำเปทำตัวสกปรกซกมกเหมือนหมาข้างถนนดังที่ใจพี่อยากจะทำฉันกับลูกก็ยังรับได้แต่นี่พี่มาจากฉันกับลูกไปด้วยสภาพเช่นนี้ฉันกับลูกรับไม่ได้พี่เมาพี่เอาแต่หวังดีกับคนอื่นแล้วผลที่ได้รับมันเป็นยังไงพี่เมาพี่เมา พวกชาวบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยสงสัยว่าเมียและลูกของตาเมารักตาเมาหรือไม่บัดนี้พวกเขาเหล่านั้นต่างก็ได้คำตอบแล้วและได้รู้สึกซึ้งว่าเพราะเหตุใดเมียและลูกของตาเมาจึงได้ปล่อยให้ตาเมาต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น เพราะนั่นมันเป็นความต้องการของตาเมานั่นเอง ทรมานคนที่รัก หนูไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องกรรมจะเกิดแก่ตัวเองซึ่งสร้างความเจ็บปวดให้แก่คนคนนั้น หนูมันก็เลวทรามจริงๆค่ะ แต่เวลานั้นหนูไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะนอกจากพยองในตัวเองคิดว่าตัวเองสวยมีผู้ชายมารายล้อมคนโน้นคนนี้ก็เสนอสิ่งของให้มากมาย คนสวยย่อมได้เปรียบเป็นธรรมดา หนูเห็นความรักของคนอื่นเป็นเรื่องเล่นๆกล้าที่จะทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งอย่างเลือดเย็นค่ะ เริ่มจากที่หนูเรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเตรียมหางานทำแต่ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินหรอกค่ะเพราะมีผู้ชายวนเวียนมาจีบ บางคนจีบตั้งแต่หนูเรียนมัธยมปลายด้วยซ้ำ ทำไมหนูถึงคบผู้ชายหลายคนจังเลยลูก แม่ถามในวันหนึ่งขณะที่หนูเลือกเสื้อตัวสวยที่จะไปเที่ยวกับบอยหนุ่มหล่อพ่อรวยแต่ยังไม่ตกลงปลงใจที่จะอยู่กับเขา หลายคนก็ดีนะแม่เผื่อเลือกใครไม่ดีก็ทิ้งมันไป ใจร้ายจังแต่แม่สงสารแทนนะลูก แม่บอกว่าสงสารแทนซึ่งเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งติดพันหนูตั้งแต่เป็นวัยรุ่น ยอมทำทุกอย่างเพื่อหนู แม้ตัวเองลำบากแค่ไหนก็ตาม บางครั้งหนูต้องการเงินเขาก็หามาให้ทั้งที่ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ยอมทำงานหนักเพื่อให้หนูสบายหนูแกล้งทำเป็นรักเขา ทั้งที่ความจริงแล้วไม่มีใจให้แม้แต่น้อยเลย ช่างเถอะอยากหน้าโง่เอง ดา ทำไมลูกถึงเป็นผู้หญิงเลือดเย็นอย่างนี้ล่ะลูก แม่ เรื่องของหนูน่ะอย่าคิดมากหนูจัดการตัวเองได้สบายมาก เมื่อบอกกับแม่อย่างนั้นแล้วหนูก็รู้สึกว่ามีความสุขมาก ออกไปเที่ยวกับบอยเขาหล่อดูดีรวยแต่ค่อนข้างเจ้าชู้ ด้วยคุณสมบัติข้อหลังสุดนี่แหละที่ทำให้หนูไม่กล้าที่จะรับเขาเป็นแฟน ผู้ชายเจ้าชู้ไม่ใช่สเปคของหนูจริงๆดา พี่มาหาออกมาหาพี่ได้ไหม แทนส่งข้อความมาให้ หนูตกใจที่เขามาทั้งทั้งที่หนูออกไปเที่ยวกับบอยกำลังแดนสนุกสนานก็เริ่มหงุดหงิดทันที ไอ้บ้า ทำไมยังไม่เลิกคิดอย่างนี้กับฉันสักทีนะ หนูด่าแทนในใจอย่างหัวเสีย ในที่สุดก็ต้องตอบเขากลับไป รออยู่อย่างนั้นแหละ ดาไม่อยู่บ้านออกมาวันเกิดเพื่อน บ้านเพื่อนอยู่ที่ไหนพี่ไปรับได้ไหม ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หนูเกลียดแทนจี๊ดจ๊าดขึ้นมาในสมองทันที ไม่รู้จะทำอย่างไรกับผู้ชายคนนี้เขาตื้อมากเกินไป ไม่ต้อง รออยู่หน้าบ้านนั่นแหละ พี่เข้าไปรอในบ้านได้ไหม ไม่ได้น่าเกลียดแม่อยู่คนเดียวด้วย ครับครับถ้าอย่างนั้นพี่จะจอดรถรออยู่ที่หน้าบ้านนะครับ เขาบอกง่ายเหลือเกิน ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามใจทุกอย่าง แต่ทำไมหนูไม่ชอบเขาเลยผู้ชายแบบนี้ ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง อยู่ไปก็รังแต่สร้างความเบื่อหน่ายไม่มีความเจริญ หนูคิดอย่างนั้นจริงๆค่ะ จึงสนุกกับบอยจนลืมผู้ชายที่แสนดีคนนั้น กลับเข้าบ้านเกือบสว่าง หนูโบกมือส่งบอยที่ขับรถมาส่งหน้าบ้าน แล้วหนูก็มองไปที่รถยนต์กลางเก่ากลางใหม่ที่จอดอยู่หน้าหมู่บ้าน รู้ว่าแทนนอนอยู่ในนั้นแต่ไม่รู้ทำไม หนูมีแต่ความเกลียดชังในตัวเขาหงุดหงิดและก็อารมณ์เสียบ่อยครั้ง แทนนอนหลับอย่างไม่รู้เรื่อง โดยลดกระจกหน้ารถลงเล็กน้อย หนูรู้ว่ามียุงเยอะคงกัดเขาแต่ไม่สนใจหรอกค่ะอยากทำตัวเองทำไม หนูเข้าบ้านโดยไม่ทักทายหรือปลุกให้เขาตื่น เวลานั้นง่วงและเมาด้วย หนูไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เข้าบ้านไปนอนอย่างสบายอารมณ์ ขณะกำลังนอนเพลินๆแม่เคาะประตูห้องเรียกชื่อเสียงดังค่ะ หนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ดา ดา ออกมาดูอะไรหน่อย อะไรแม่ดาง่วง ไม่ได้นะดาแทนนอนหลับในรถแม่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น ทำไมแม่เสียงร้อนลน หนูจำใจเดินออกไปดูแทนและเรียกเขา กว่าจะตื่นก็นาน ตาเขาแดงเขายิ้มที่เห็นหนู ดามาแล้วเหรอ พี่นอนรอดาขอโทษด้วยที่ทำให้ดาต้องมาปลุก ถ้าเป็นคนอื่นได้ยินเขาพูดอย่างนี้คงน้ำตาร่วง แต่ไม่ใช่หนูที่ไร้ความรักให้แก่เขา บอกไม่ให้รอก็ดื้อรอแล้วทำไมถึงมาตื่นสายอย่างนี้ล่ะ คือพี่ง่วงแล้วก็ปวดหัวมากด้วย อืมกลับบ้านซะ ไม่เอานาดาให้พี่เขาเข้าบ้านไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตาแม่จะทำอาหารเช้าให้นะลูก แม่เอ็นดูแทนมาก เรียกลูกทุกคำ แต่ทำให้หนูหงุดหงิดเดินเข้าไปในบ้านครู่หนึ่งแม่เสียงดัง แทนตัวร้อนจัดมากแทนเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปหาหมอนะลูก ดาช่วยขับรถพาแทนไปหาหมอให้หน่อยได้ไหม หนูโมโหและโกรธแทนมากค่ะแต่ก็ต้องทำตามที่แม่บอกทุกอย่าง พาแทนไปหาหมอหลังจากการตรวจเลือดหมอบอกว่าเขาเป็นไข้เลือดออกต้องรักษาตัวเป็นเวลานาน แต่แทนดื้อมากค่ะ มาหาหนูบ่อยๆไม่กินยาจนทรุดและเขาตายค่ะ แทนตายจริงๆหนูตกใจที่รู้ว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ ทำให้แทนตายแต่ยังไม่รู้สึกแต่อย่างใดเพราะหวานชื่นกับบอย ทว่าบอยเจ้าชู้มีผู้หญิงหลายคนทำให้หนูเสียใจค่ะ เราเลิกกันเพราะบอยทำผู้หญิงท้อง หนูเครียดจริงๆ ที่ยุติความสัมพันธ์กับเขาและนึกถึงคนที่แสนดีอย่างแทน ตลอดเวลาที่อยู่คนเดียวหนูนึกถึงความรักและการเอาใจใส่จากแทน หนูรู้ว่าคนที่ดีที่สุดได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ หนูนั้นเลวจริงๆที่ทำร้ายแทนจนเขาตาย บัดนี้ กรรมได้ตามสนองหนูแล้ว หนูไม่มีความสุขกับชีวิตจนต้องเข้าวัดไปปฏิบัติธรรมค่ะเพื่อให้จิตใจสงบ หนูทำไม่ดีกับแทนเอาไว้เยอะ เขาจะให้อภัยหนูไหมคะแม่ หนูถามแม่ที่มองดูหนูด้วยความรักและเมตตา ไม่หรอก เพราะแทนรักลูกมาก เขาทำทุกอย่างเพื่อให้คนที่รักจ้ะ หนูอย่าคิดมาก ทำบุญทำกุศลแล้วก็ส่งไปให้เขา นี่คือสิ่งที่เราทำได้ ถ้าไม่มีแม่อยู่เคียงข้าง หนูคงตายแน่ๆ หนูกอดแม่ด้วยความรักสุดหัวใจ ท่านลูบหัวหนูเบาๆ สายตาท่านนั้นเต็มเปี่ยมด้วยความรัก แม่รักลูกเสมอ แม่ วันนี้เราไปวัดด้วยกันนะคะ หนูอยากทำบุญให้แทนค่ะ ได้จ้ะลูก แม่ไม่เคยปฏิเสธหนูเลย ท่านมีแต่ความรักที่มอบให้ ความรักของแม่เต็มเปี่ยมจริงๆ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแทน หนูเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่าง เลิกเที่ยวไม่คุยกับผู้ชายคนไหนๆ และเข้าวัดเป็นประจำ ชู้กรรม กาเมสุมิจฉาจราเวรมณี เป็นศีลข้อสามที่ห้ามผิดลูกผิดเมียเขา ทำให้ผมได้รู้แล้วว่ากรรมมีจริง มันเข้ามาครอบงำกิเลสตัณหาของตัวผมนั้น เปลี่ยนชีวิตที่เป็นอยู่ไปเหมือนตกนรกทั้งเป็น การที่เรากระทำสิ่งผิดต่อผู้อื่นนั้น ถึงเขาจะไม่รู้ไม่เห็นก็ตาม แต่สิ่งที่มักตามเราทันก็คือเวรกรรม สมัยนี้คนหาได้สนใจเวรกรรมบาปบุญคุณโทษกันไม่ เพราะว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้น ขอให้มีความสุขกายสบายใจก็พอ เวรกรรมกินไม่ได้นั่นคือสิ่งที่พวกเขาคิด และก็ทำบาปเพิ่มปัญหาให้สังคมมากมาย ปัญหาครอบครัวเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของสังคมนี้ ผมอยู่ในชุมชนแออัด ซึ่งรู้จักชีวิตพวกคนชั้นล่างสุดว่าเป็นอย่างไร ทุกอาชีพที่ปานกลางลงมาหาต่ำสุด จะอยู่รวมกันในชุมชนเหล่านี้ จึงเกิดปัญหาสังคมมากมาย ยาเสพติดขายบริการทางเพศ จนถึงนักฆ่าที่มาหลบอยู่ในบริเวณนี้ ช่างเป็นแหล่งโสมมก็ว่าได้ แต่ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่เป็นคนใช้แรงงานเป็นมนุษย์เงินเดือน เหมือนคนทั่วไป ตั้งแต่ผมได้งานทำก็ดูดีขึ้นหน่อย เพราะเป็นงานบริษัทใหญ่ ผมได้บรรจุด้วยซ้ำ จึงพอหมุนเวียนเงินได้อย่างสบาย เรียกว่าอยู่ในขั้นปานกลาง มีรถมอเตอร์ไซค์ขับไปทำงาน ในอนาคตก็คงจะซื้อรถสักคัน ถ้าหากมีเงินพอ เรียกว่าวัตถุนิยมก็ว่าได้ เพราะเพื่อนๆเขาก็มีกันหมด ผมก็ต้องคิดทำเพื่อถีบตัวเองให้เหนือกว่าคนอื่นในชุมชน เริ่มแรกแห่งชีวิตอันเลวทรามของผม เมื่อผมได้รู้จักกับคนข้างบ้าน ซึ่งเธอก็มีสามีอยู่แล้ว แต่สามีเธอไปทำงานที่ต่างจังหวัดทุกเดือน ผมก็เลยพูดคุยกับเธอเป็นประจำ ไปไปมามาก็สนิทสนมกันไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นประจำ และท้ายสุดสุดท้ายผมและเธอก็ได้ทำผิด แหกด่านวัฒนธรรมอันดีงาม หรือเรียกว่าการเล่นชู้อะไรประเภทนั้น ผมไม่โทษเธอหรอกครับ ผมเองที่มาพูดคุยกับเธอ เมื่อเธอเหงาผมก็ปลอบใจหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ เมื่อผัวเขารู้ ผมก็จำเป็นต้องย้ายออกจากชุมชนแห่งนั้น ผมมาเช่าคอนโดอยู่ที่ในตัวเมืองหรูไม่เบา และที่นี่เองที่ผมได้รู้จักผู้หญิงมากมาย ทั้งผู้หญิงทำงานออฟฟิศ และคนกลางคืนทุกคนทำให้ผมหลงไหลมาก แต่ผมนิสัยเจ้าชู้จึงไม่รักใคร เห็นใครจึงต้องตามคิดให้ได้ก่อน ปัญหาค่อยคุยกันทีหลัง ผลที่สุดผมก็ได้เกือบทุกคน บางคนโสด บางคนมีแฟน และมีสามีเช่นเดิม ทำให้ผมฮึกเหิมมากที่กลายเป็นขุนแผนไปโดยไม่นึกไม่ฝันมาก่อน แต่สิ่งนี้มันทำให้กิเลสตัณหาราคะเรามากขึ้นในจิตใจ เห็นผู้หญิงไม่ได้กลายเป็นคนบ้าผู้หญิงไปเลย เรียกว่าขาดผู้หญิงไม่ได้เลย เงินเดือนแต่ละเดือนทำให้ผมไม่พอใช้พอจ่าย เพราะการเล่นผู้หญิงหาอนาคตไม่ได้จริงๆ ผมมาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นคนสวยมาก และรวยพอสมควร ผมไม่รู้หรอกว่าเธอทำงานอะไร เราคบกันได้เดือนหนึ่ง เธอก็มาพักที่ห้องผมเป็นเวลาหลายวัน เรามีความสุขมากและก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้คงใช่คู่ชีวิตของผมแน่นอน ผมคิดว่าเราจะแต่งงานกับเธอ แต่เธอไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ เพราะเธอยังรักสนุกอีกนาน ผมก็ตามใจ เพราะเธอเก่งเรื่องบนเตียงเหลือเกิน แถมเงินทองก็ไม่เคยขาดมือ ทำให้ผมได้ใจเล่นต่อไป หาได้ระแวงไม่ว่า เธอคือเมียใคร หรือเมียน้อยเจ้าพ่อที่ไหน ต่อมาผมได้รู้ว่าเธอคือเมียน้อยเสี่ยใหญ่ ที่มีอิทธิพลมาก พอจะฆ่าผมได้อย่างสบายๆ แต่ผมก็ไม่สน เพราะตาบอดมืดมัวหลงพิศวาสเธอแล้ว เธอเองก็รักผมมาก ใครห้ามก็ไม่ฟัง เราก็รักกัน นัดกันตามจุดต่างๆ เพื่อไม่ให้ใครจับได้ ถึงเสียชีวิตก็ยอม เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใจ ห้ามกันยากหน่อย ผมพาเธอมาบังกะโลแห่งหนึ่งเพื่อเสพสุขชนิดที่ลืมโลกได้หมด เราสองคนอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน มันเป็นความสุขที่สัมผัสได้โดยอิ่มอกอิ่มใจ ความสุขไม่อาจอธิบายได้เลยครับ ค่ำคืนต่อมาผมกำลังพรอดรักอยู่กับเธออย่างมีความสุขไม่นานก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขับมาจอดและก็มีคนสวมหมวกกันน็อกเข้ามาภายในบังกะโล แกตายได้แล้ว เสียงปืนลั่นเปรี้ยงเปรี้ยง ร่างของเธอและผมถูกกระสุนเข้าไปทำให้สลบไปทันที มันมืดหาความรู้สึกไม่ได้เลยเหมือนอยู่กันคนละโลกเลยล่ะครับ ไม่นานสติผมก็คืนมา ไม่ตายง่ายๆเพราะคนบาปหนาตายยาก ผมมองดูชู้รักของผมอยู่ใกล้ๆเธอเธอก็ไม่ตายเช่นกันเธอต้องถูกปิดตาข้างหนึ่ง ผมรู้ว่ากระสุนทำให้เธอพิการไปแล้ว มันช่างเป็นบาปกรรมสิ้นดี ผมทำมานั่นมันบาปจริงๆผมคงไม่กล้าทำอะไรอีกแล้ว เราออกจากโรงพยาบาลมาอยู่ที่บ้านผม ดีที่เราพอมีเงินอยู่บ้างจึงซื้อรถปิกอัพและก็ออกค้าขายเธอก็ไม่ว่าอะไรตามใจผมทุกอย่าง ผมทำให้เธอลำบากและผมก็ลำบากด้วย ที่ทำแบบนั้นแต่เธอว่าดีแล้วที่หนีออกจากนรกได้ แม้ตัดแขนอีกข้างหนึ่งเธอก็จะยอม ผมรู้สึกสำนึกแล้วครับตอนนี้ผมมีร้านเล็กๆทำมาหากินถึงจะลำบากแค่ไหน ผมก็ทนเพราะกรรมยังไม่หมด การผิดศีลกับลูกกับเมียเขาครับไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ โปรดติดตามรวมเรื่องเล่าคนเหนือกรรมในชุดต่อไป